สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูกอ่ะ
สวัสดีครับผู้ชม
อือหือ
This is will be Christmas today.
โอเค น้องอเล็กบอกว่าวันนี้เราจะทำ Christmas กันนะคะ
What is kaputt what?
อันนี้ก็จะเป็นของที่
What is six?
จากปีที่แล้วเนาะ
Oh. Okay, thank you. Can I have it?
อย่าก็เอาไปแขวนตรงนู้นเลย หนูก็ไปคลี่ต้นคริสต์มาสหนูออกก่อนคลี่ออกก่อนตรงนู้น
Oh, Mama, Mama, see.
อือฮึ
Why listening cloud inside we?
บอ สามารถจะรอได้นะคะ
Whoa, one, one day last night.
โอ้ อันนี้ระวังนะลูก เดี๋ยวระวัง แตกนะ
One day last night.
อือฮึเพิ่นบ่สามารถจะรอได้นะคะ Christmas ต้นใหญ่เนาะ ซึ่งป๊าป๊าบอกว่า
Oh,
อ่า รอ
okay, first this one.
ตั้งอาทิตย์หน้านะคะมื้อนี้ก็เลย อ่า พาเพิ่นมาเฮ็ดก่อนนะคะ
Ah.
ซึ่งอยู่ในห้องทำงานของป๊าป๊านั่น แหละนะคะ
I don't think so. This put inside.
แล้วกาตอนนี้นะคะ ข้างนอกบ้านของเราก็คือแบบมื้อนี้หิมะตกหมดมื้อเลยนะคะ กะบ่สามารถจะออกไปไสได้เนาะอีกอย่างแม่จ๋ากะบ่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยบ่ไปไสเนาะมื้อนี้ก็เลยแบบว่าจะตั้งกล้องนะคะ แล้วก็จะพาน้องอเล็กเฮ็ดนะคะต้น Christmas เนาะโอเค พร้อมยัง
This window.
ลงมือเล ย
I have this one.
อือ ฮึ
You have this one. I show this more. This.
จับถ้ามันมีรูแขวนหนูก็จับไปแขวนเลยลูกแขวนบนต้นไม้นั่นแหละ
No.
บนต้น Christmas หนูน่ะ อือฮึ
This one first. And where is it? Oh, here, here.
หืม
I found.
โอเค ระวังแตกนะ
Yes. I was anywhere taking kitchen.
Yes.
And last night, and I drop it and take and I said name and and dig.
แตกไอ้วิแตก
It's not with why this not dig?
เขาทำ แตก อันนั้นไม่แตกต้องหนูตัวตัวหนูต้องถือดีๆ ห้อยดีๆ แขวน ดีๆนะคะ
Oh no, this is here. The wrong one.
สีดำไม่สวยลูกเอาสีแดงไหมล่ะ
No, this one better. We they put inside here in box.
เฮียเนี่ยสีแดงดีกว่าไหมมาม่าว่าสีแดงมันสวยกว่านะ
No, I don't like it.
สีดำมันดูกลมกลืนกับต้นไม้สีเขียวของหนูอ่ะ หรือจะเอายังไง หรือจะเอาสีขาว หรืออะไรดี
สีขาว
มาม่าว่าเอานี้ดีกว่าไหมนี่
Yes. Can I be
อันนี้น่ะ อือฮึดูเข้ากับต้น Christmas สีเขียวหนู
somewhere? I can have this one.
ตุ๊กตา
Yes, I can have
โอเคได้ได้เอาใส่ไป
it. I Monday I last night again.
ไม่ อันนี้ไม่แตก
Not in last night or what?
อือหือ not
Oh, here, he go inside here.
โอ้ สวยสวยสวย
No, no.
อะไร
Two, two cannot.
เอาไปแขวนเร็วๆนั่นมาม่าทำให้แล้วเรียบร้อยแล้วน่ะ ต้น Christmas หนูน่ะ คลี่ออกหมดแล้วนั่น เห็นไหมโต
Huh?
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวมาม่าพาแขวนมา อือฮึ
Falling down.
อือฮึ
Two man.
Jingle bell, jingle bell, jingle and we.
อืมแขวนเนี่ยเอาแม่จ๋าทำให้อะ แขวนที่สวยอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
Da di dong dong long tong. Da di long tong long tong. Tong tong. Tong dong long dong long tong long tong.
ตัดอือฮึ ตัดได้บ่
Mm-hmm.
ระวังมือนะ โอเคพอแล้วเอามือฉีกทีนี้มือฉีก พอแล้ววางมีดตัด วางมีดตัดเดี๋ยวมันจะตัดมือหนูนั่นน่ะเอามือฉีกออก อือฮึ
And this here. Hole here.
อือฮึ
Can I must have hole?
หนูก็แกะให้มันหมดสิลูก อือฮึ นั่นแหละเห็นไหมนี่สวยเลยนี่ เอาไปแขวนทีนี่
Get that. One.
เอาก็วางแล้วนี่ไง
Ui, no, no, no. Yeah.
พอแล้วอย่าเอาออกเยอะวางเอาไว้ในกล่องนั่นแหละไม่ต้องเอาออกมาเยอะ
No, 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 no.
อืมเอาไปแขวนนี่แขวนตรงไหนก็แขวนเอาไป
Must have own.
อืม
Here.
อือฮึ
Was it plastic or what?
แล้วมันจะเอาไปทิ้งให้
Oh, no, no, no.
อืม
Oh, oh, tôi. Okay.
สวยไหม
Yes. Oh, they pin here.
อือฮึ
Okay.
อืม What?
Put it on.
ก็ทำเองวะมาม่าจะนั่งให้กำลังใจ อันนี้ต้น Christmas ของหนูเนี่ยหนูอยากทำหนูก็ทำให้มันจบ มาม่านั่งให้กำลังใจโอเคไหม
Here, all in here and then is this better.
อ่าฮะ
Here. First this one.
อืมสวย
What?
ฮะ สตาร์หยา
One, two, three. Three rows.
นับให้คุณผู้ชมฟังด้วย
One, one, two, three, four, five.
โอเค Deutsch เขานับยังไง Deutsch
Deutsch.
I
Zwei, drei, and vier.
โอเค
Like this, okay?
Super อือหือ
Fifth.
เก่งมากๆครับ อือหือ
This was not wrong way.
อ้าวชนมามา อันนั้นเท่าไหร่กี่แฉก
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
<laughs> ภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันปนกันแล้วเด้อบาดนี้ คุณผู้ชมจะฟังรู้เรื่องกับ หนูไหมนี่
Up here, up here. Oh no, no, down, down there. But do what we see that.
จะไปเลือกหมองติดเนาะสิติดหมองไหนก็ติดไปให้มันสวยๆน่ะนะ
Meaning
ติดไป วันนี้หนูกินข้าวยัง
Yes.
กินกับอะไร
Nudeln and mu and soup
Nudeln
and nothing.
Nudeln กับหมูกับซุปพะนะ กินข้าวเหนียวบ่มื้อนี้
Yes, because genug.
อืม ฮะ
Because this one is
ให้มาม่า help or what?
because yes.
<sighs>
Und wann die Kinder
Mama cannot, very hard work for mama.
good hard work. Good.
Good work?
Yes.
Good work or hard work?
Good work.
<laughs>
Bimobil, Nana. Ah. Dino Hopville und eine äh,
หนูร้องเพลงได้เปล่า Jingle Bell ได้เปล่า
no.
ทำไม
Some must Christmas must to buy it not.
โอ้
I don't like this song.
<laughs> ฉันไม่ชอบเพลงนี้พะนะ เมื่อคืนหนูชอบหนูหนูร้องจนกับป๊าป๊าน่ะนะทำไมเช้านี้จะบอกว่าไม่ชอบล่ะ
Was Daddy doing in last night again?
โอ้โห
Was genug?
อ่าฮะ you like โดดีดงเหรอ what?
Yes, in last night.
อ่ะร้อง ให้คุณผู้ฟังฟังด้วย โดดีดง
Finished?
ยัง โดดีดงเขาร้องว่าไง
Daddy dong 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 dong.
Not finished.
Finished.
Not many.
Do yes many do have it.
อือหือ
It's already over.
สวยหรือยังพอหรือยัง
Now. Yes.
โอเค
Because out there we can drink water.
อือหือ พักเบรกดื่มวัด
You see?
สาก่อน
Oh, you see?
อือหือ
One mama and no one papa, one and one one leg.
อ่าฮะ
Because many do help.
โอเค มาม่า help later โอเค
No, you don't like to help.
<laughs>
Very help.
อเล็กบอกมาม่าไม่ต้องการช่วย
I tell you must help it here.
มาม่าไม่ชอบช่วยพะนะโอ้บอก
This one, oh, big one, Mama, big große eins.
คักเนาะ
Big one, you see, big one. Mother, well better.
ใกล้เสร็จยังนี่
Mama.
เร็วๆ
Oh, Baba, a package from this. I what you want this one, you see?
อือหือ
All where you think you want this. All you want. You want this one?
Mhm. Das ist Schneemann.
Und du willst Schneemann?
Magst du den?
Ja, ich bin Schneemann.
Da hängen nur nicht.
Ich hat viele Schneemann. Nein.
Viele Schneemänner.
Schneemann is gut und Schneemann is happy. No happy here Schneemann. Vielleicht geht somewhere.
เอามาใส่ด้านหน้าลูกไม่ต้องไป
Somewhere.
ใส่ด้านหลังเยอะหรอก
Da haben wir noch einen Stern.
ใส่ด้านหน้า
Oh. Too hard work. I cannot find this.
<laughs>
What?
Und dann das Mama, ha?
อันนั้นแตก อันนั้นแตกลูก
Mama learned you that way, ha?
ทั้งเฮ็ดทั้งจมนะพี่น้องเอ้ยจมหมดเท่านั้นล่ะจมดีคัก เป็นงานที่หนัก ที่ยังกะ
Oh, this one meta, Mama, this one.
จมไปแล้วเพิ่นทั้งที่เจ้าของอยากเฮ็ดเอง
This one.
อ่าฮะเอาไปแขวนเลยแขวนเลย
I said this one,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  and many things.
สีแดงสีแดง
Yes, and this one too.
สีแดงไม่เอา
A Kerze.
No.
เอาแต่สีเงินน่ะลูก
Ich brauche Kerzen last night.
มันหลากหลายสีเกินไม่เอา
Cannot put inside how, Baba?
Da schau zuerst das da. Da schau.
มันมีตะขออยู่อันไหนที่ไม่มีตะขอก็ใช้ไม่ได้นะลูก
Zuerst das und dann da aufhängen beim Baum.
What?
Mhm. Da, da.
Papa, he hang at this door, Papa.
Mhm.
มื้อนี้นั่งเป็นกำลังใจ ให้ป๊าป๊ากับน้องอเล็กเป็นคนเฮ็ดนะคะ
The cat and door. The cat door.
ต้น Christmas
The cat. The cat door.
Ja,
Drei.
ไม่ได้ออกไปไหน
das ist schön.
เลยมื้อนี้
Schau, da oben ein Stern für dich.
หิมะตกหมดมื้อนะคะ
Schau.
One more.
อือฮึ
Too hard work to do.
<laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งจมพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งเด้อ
Mm.
งานหนักสำหรับอเล็กเพิ่นนะเพิ่นจม
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
ร้องให้คุณผู้ชมฟังซิหนูร้องเพลงอะไรได้บ้าง
Mm. Not work.
เอามานี่มามาใส่ให้มา เอาเสร็จแล้ว
Yeah.
สวยดีนี่ สีเงินเอาไป
Dong dong dang dang dang. Let me see down is that okay, one more here.
อืมไม่หลุดแล้วมาม่าทำให้แล้ว
This better. Maybe down here wood.
อือฮึ
Here.
Can ja
Work, work, work!
<laughs> Super.
Da, schau.
Christmas will happy this right. One, two, three, four, and five. Christmas will like this one right. Christmas. Bye bye.
โอเค เสร็จเรียบร้อยหรือยังของหนู ต้นคริสต์มาสหนู
One, two, three, four, many.
ว้าวสวยเลย
And
ต้นคริสต์มาสของน้องอเล็กนะคะ
go.
Happy ไหม
Yes.
อืมฝีมือของหนู
Because Christmas one right.
อือหือโอเค คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
Mama, where's the button?
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
bye bye
สวัสดีครับผู้ชม
อือหือ bye bye ครับ
บ๊ายบาย Wiedersehen.
อือหืออ่านับเลขให้คุณผู้ชมฟัง
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
อือหือ and
And one, two, three, four.
โอเค
Go!
bye bye สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
อือหือ